ฮัลโหลสวัสดีค่ะนะคะก็จะว่าเป็นเกี่ยวกับไปเดินทางเรียนมหาลัยวันที่ ยี่สิบเก้าแล้วนะคะ จะใกล้สอบปลายภาคแล้วนะคะ จะเป็นใกล้เป็นเทอมสองแล้วก็ซึ่งว่ามีของเครื่องประดับในของนักแสดงพิธีกรศิลปินศิลปินใช่ไหมนะคะ ว่าจะเป็นเรื่องราวจุดต่างๆ แล้วก็จะเป็นว่ามีเขียนมีเขียนวิทยุกระจายเสียง A ระบบ เอ เอ็ม หรือ เอฟ เอ็ม นะคะ ซึ่งต่อด้วยจะเป็นยังไงข้างอาจารย์สั่งไว้ด้วยนะคะ ซึ่งต่อจากด้วยว่ามีอะไรมีหัวข้อมีหัวข้อจะแปลว่าชื่อรอดกันภัยนะรอดกันภัยเนาะคือว่ารอดกันภัยก็รอดกันภัยเนาะซึ่งว่าจะเป็นเดินทางเรียนมหาลัยแต่ว่ามันดูดีดูดังว่ามันจะเป็นประทับใจอีกรักมากมายแล้วนะคะตัวต่อกันมาจากว่ามีบางที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นได้อย่างหนึ่งคือว่าเอ๊ะคืออะไร นู่นนี่นั่น ทำไมไม่บอกแต่แรกเลยนะคะไปถามอย่างนี้ของด้วยนะคะของระบบด้วยนะคะนี่คือจดเพลงลูกทุ่งคือว่าใช่ไหมน่าจะเป็นลูกทุ่งแน่นอนเลย แล้วก็หนูชอบแต่หนูชอบแต่ร้องเพลงลูกทุ่งเอ่อเพลงแรกเพื่อชีวิตหมอรำใช่ไหมแล้วก็ร้องเพลงไปด้วยในที่มหาลัยต้องร้องเพลงหาลัยด้วยนะคะ แต่ว่าอย่างใดหนึ่งนะคะทุกคนคะจะเป็นรอคอยนะคะ มีบีตุ๊กตาลอสโซ่คืออย่างใดดีคือสีชมพูน่ารัก หอมสตรอเบอรี่ไปดูไปเดินทางแล้วหาอะไรเดียววันเสาร์เป็นยังไงไปดูกันดีกว่าค่ะ มาดูสมุดเขียนเล่นๆกันดีกว่านะคะ จะเป็นอันนี้ผลงานของผลงานเพลงลูกทุ่งของหนูค่าย โฟร์ เอส Thailand นะคะ ก็จะเป็นเพลงลูกทุ่งและเพลงลูกทุ่งอีสานก็ได้นะคะ ซึ่งแต่ว่าลูกทุ่งอีสานก็ยังลูกทุ่งอีสานก็แต่ว่ามีอะไรด้วยนะคะ เชียร์จะเป็นทางหนูเป็นอาชีพอะไรจะเป็นทหารบกนักศิลปิน นักแสดง พิธีกร ผู้ประกาศข่าวนักจัดรายการวิทยุนักแต่งเพลง ผู้กำกับ นักธุรกิจ นักพากย์เสียงด้วยนะคะเพราะว่าเป็นกองทัพบกก็อย่างนี้ คือว่ามีของวัตถุเจดีของเสลียขนาดด้วยนะคะ อิสรภาพด้วยเขียนเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแหละนะคะทุกคนไปอย่างไร ซึ่งมาดูข้อมูลสถานีวิทยุกระจายเสียงระบบ เอฟ เอ็ม หรือ เอ เอ็ม นะคะ ในเครือกรุงเทพมหานครนะคะ คือกรมกรมการพลังพลังงานทหารนะคะ เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า และ เอ เอ็ม เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง นะคะ ซึ่งต่อจากด้วยว่าข้อกรมประชาสัมพันธ์ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปด เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เอฟ เอ็ม เก้าสิบสามจุดห้า เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดห้า เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า เอ เอ็ม แปดร้อยสิบเก้า เอ เอ็ม เก้าร้อยสิบแปด เอ เอ็ม แปดร้อยสามสิบเจ็ด แล้วก็และ แปดร้อย เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด และ เอ เอ็ม หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด อีกด้วย ซึ่งมาดูกรมกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ เอ เอ็ม หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหก กรมอุตุกรมอุตุอุดมวิทยา เอ เอ็ม หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด กระทรวงศึกษาธิการ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสอง เอ เอ็ม หนึ่ง พันหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด กรุงเทพมหานคร เอ เอ็ม แปดร้อยเจ็ดสิบสาม นะคะ กองทัพบก เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบ เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปด แล้วก็ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสอง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่จุดห้า เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อย เอฟ เอ็ม เก้าสิบสามจุดห้า เอฟ เอ็ม โอ้ขนาดเนี่ยเข้าใจเขายากจังเลยเนาะเพราะว่าอีกด้วย แล้วแล้วก็ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสอง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่จุดห้า เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อย เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสามจุดห้า เอฟ เอ็ม เก้าสิบหก เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดสองห้า เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่จุดห้า เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้า เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดห้า แล้วก็ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม นะคะ เอ เอ็ม เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เอ เอ็ม หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เอ เอ็ม หนึ่ง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสอง เอ เอ็ม หกร้อยสามสิบ เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าสิบสาม นะคะ ซึ่ง เอ เอ็ม หกร้อยห้าสิบเจ็ด เอ เอ็ม เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ ซึ่งต่อด้วยว่า สี่สิบเจ็ดก็ยังยุ่งด้วย แล้วก็ เอ เอ็ม หกร้อยห้าสิบเจ็ด เอ เอ็ม เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด เอ เอ็ม ห้าร้อยเก้าสิบสี่ เอ เอ็ม เก้าร้อยหกสิบสาม เอ เอ็ม ห้าร้อยสี่สิบ เอ และ เอ เอ็ม หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเก้า นะคะ ซึ่งกองทัพอากาศ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดห้า เอ เอ็ม หนึ่ง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสาม เอ เอ็ม เก้าร้อยสี่สิบห้า และ เอ เอ็ม หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด นั่นเองนะคะ ซึ่งต่อจากด้วยว่าของวิทยุขอบข่ายคือกองทัพบกเยอะในกรุงเทพมหานครเยอะมากด้วย ซึ่งมาดูกองทัพเรือของเรานะคะ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดห้า เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม และ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก นะคะ และ เอ เอ็ม หกร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ กองกองบัญชาการกองทัพไทย เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดห้า เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหนึ่ง เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะคะ ซึ่งอันที่จะเป็นของของ อะไรบ้างเนี่ย วิทยุเครือกรมประชาสัมพันธ์เครือเครือกองทัพบกกองทัพเรือ และเรือกองทัพอากาศ กองทัพไทย และอสมทประมาณเนี้ยนะคะ ซึ่งกองทัพบกเยอะมากเลยนะคะ สมควรเรียนและขับไทยก็ใช้อยู่กองทัพบกอีกมากมาย ซึ่งมาดูคลื่นวิทยุของบริษัทอสมทจำกัดมหาชนนะคะ เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้า เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดห้า เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ดจุดห้า เอฟ เอ็ม ร้อย ร้อยจุดห้า เอฟ เอ็ม ร้อยเจ็ด เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า เอฟ เอ็ม ร้อยห้าจุดห้า เอ เอ็ม หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม เอ เอ็ม หนึ่งพันสี่ร้อย เก้าสิบสี่เองค่ะ ซึ่งของด้วยว่าสำนักงานกสทช เอฟ เอ็ม ร้อยหกจุดห้า เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดห้า เอ เอ็ม หนึ่ง หนึ่งพันสามสิบห้า แล้วก็ส่วนที่เหลือเลย แล้วก็จะแปลว่าของวิทยุเครือข่ายทั่ว เอ เอ็ม และ เอฟ เอ็ม ด้วย ซึ่งว่าจะเกี่ยวข้องด้วย แล้วก็เครือสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด เอ เอ็ม ห้า ห้าร้อยสิบหก เอ เอ็ม หนึ่งพันหนึ่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า สำนักงานเลขาธิการสภาสภาผู้แทนราษฎร เอฟ เอ็ม แปดสิบ แปดสิบเจ็ดจุดห้า เอ เอ็ม หนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ด สำนักพระราชวังก็ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่ และ เอ เอ็ม หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสอง นะคะ ของวิทยุตอนนี้จดสรุปมาเองนะคะ ซึ่งต่อจากโดยว่าจะมีเครื่องประดับพวกต่างหูต่างๆ แต่ว่าอีกอย่างใดหนึ่งแล้วก็คือมาดูชิงรอยฉลาดและกะอีกเครื่องวิทยุด้วย มาดูต่างหูห่วงแบบซ่อนแบบซ่อนนะคะ ซ่อนสามนะคะ ก็แบบต่างหูห่วงหลายชั้นต่างหูห่วงสามชั้นนะคะ ซึ่งหมูสับชั้นหมูสับชั้นก็จะเป็นสีเงินแล้วก็สีทองด้วยนะคะ ซึ่งไว้ใส่ไปไปไปเป็นศิลปินนักแสดงพิธีกรผู้ประกาศข่าวได้ด้วยนะคะ ใส่ได้ทุกวันนะคะ ก็นี่ก็สวยนี่ก็สวยนะคะทุกคนแต่ว่าแบบซ่อนคู่ไหนบ้างนะคะเพราะว่าแบบซ่อนแล้วก็จะเป็นซ่อนอย่างในหนึ่งนะคะจะมีหนึ่งนาทีมีอย่างใดด้วยนะคะจะว่า ลองดูนี่ไงน่ารักมากนะคะสำหรับเหมาะกับหนูเองนะคะ ไว้ใส่งานอีเวนต์ต่างๆอีกด้วยซึ่งมาดูต่างหูเพชรหัวใจแล้วก็ต่างหูมุกต่างหูห่วงเพชรแล้วก็ต่างหูห่วงแบบน้ำพุกนั่นเองนะคะ ต่อจากด้วยว่ามีอย่างใดหนึ่งนะคะ ส่วนจะไปว่าอีกออีสองอีจุดสรุป นะคะ แกว่าสักขนาดนี้ค่ะแต่ว่าลองดูกันนะ มีจุดสรุปเป็นมีเยอะมากเลยนะคะ พอสมควรแล้วมีพิมพ์ได้หนึ่งนะคะ มีเสรีค่าก็เสร็จแล้วก็ยังไม่เสร็จเลยเป็นเยอะแยะเลยนะคะ ซึ่งต่อจากด้วยขอคนอิชาหลักการจากการนั่นเองขอเครื่องประดับตั้งหัวทั้งหมดด้วยไปใส่ไปเป็นศิลปินนักแสดงพิธีกรผู้ประกาศข่าวได้เช่นกันด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับไปเดินทางเรียนมหาลัยวันที่ยี่สิบเก้านะคะ ก็จะเก็บตั้งหูให้หมดแล้วเก็บใกล้เก็บตั้งหูแล้วเนาะคือว่าว่านี่คู่นี้ต่างๆเพราะว่ายังโชว์หนึ่งเนาะนี่ก็สวยเนาะ <laughs> นี่ไงนะคะ แต่ว่าใส่ไอ้นี่ตั้งหูซ่อนก็กลัวตกใจ คือว่าไปมีใส่ไปเรียนมหาลัยด้วยใส่ไปเรียนมหาลัยได้ด้วยนะคะซึ่งเอาไว้ว่าคือเกี่ยวกันเนาะคือว่าอาจจะเป็นของเขาแล้วก็จะไม่ไม่ธรรมดาเลย นี่คือตุ๊กตาลักโซ่นี่ไงเคสเคสโทรศัพท์ปัสทอนี่นะคะ ก็แต่ว่าให้กำลังใจแล้วก็ซึ่งเป็นไปได้ได้กันละกันนะคะก็เป็นอย่างใดหนึ่งนะคะ ใครจะเป็นศิลปินดารามากมายด้วย สำหรับคลิปนี้นะคะ ให้กำลังใจนะคะ ให้กดไลค์กด love นะคะ กดกระดิ่งนะคะ อย่าลืมกดแชร์กด subscribe ของเรานะคะติดตามด้วยนะคะ คอมเมนต์กดไลค์กด love ติดตามด้วยนะคะ เอ๊ะหน้าตาสวยๆหน้าตาโรๆก็เข้าไปขายนะคะ ก็แต่ว่าดูอย่างนี้มี เอ๊ะทำไมทำไมหนูต้องการไปตลาดสำเพ็งตลาดโรงเกลือมีเต้าหูแบบซ่าสามต่อสี่ก็มีแบบลายเต้าหูห่วงหลายชั้นด้วยเนาะถือว่าให้กำลังใจด้วยค่ะ ฝากคอมเมนต์นะคะ ช่อง YouTube โน้ตติดตามด้วยนะคะ แต่ว่าเป็นอย่างนี้เลยนะคะ อย่าลุ้นกันเลยนะ เป็นไรกันนักกันหนาอีกด้วย จริงๆสำหรับคลิปนี้ของตัวเราขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย